สารที่มีสมบัติเป็นเบส เป็นสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออน มีค่า พี เอช มากกว่า เจ็ด เสมอ สารละลายเบสส่วนใหญ่มีรสฝาด บางชนิดมีรสขม เช่น กระท้อน ลูกหว้า ชาสมุนไพร เป็นต้น สารที่เป็นเบสบางชนิดจะลื่นมือ เช่น สบู่ แชมพู น้ำยาเช็ดกระจก เป็นต้น เมื่อนำเบสไปทดสอบกับกระดาษลิตมัสสีแดง กระดาษจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน เบสสามารถเกิดปฏิกิริยาได้ดังนี้ หนึ่ง เบสละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออน สอง เบสโดยมากไม่ทำปฏิกิริยากับโลหะ เช่น สังกะสี ยกเว้นโลหะบางชนิดเช่นอลูมิเนียม ทำปฏิกิริยาได้ทั้งกรดและเบส จะเกิดฟองแก๊สไฮโดรเจน นอกจากนี้ เบสไม่ทำปฏิกิริยากับหินปูน หรือสารประกอบคาร์บอเนต แต่เบสทำปฏิกิริยากับไขมันหรือน้ำมัน จะได้สบู่ เรียกปฏิกิริยานี้ว่า saponification สารที่มีสมบัติเป็นกลาง เป็นสารที่ไม่มีสมบัติความเป็นกรดหรือเบส และไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสทั้งสีแดงและสีน้ำเงิน เช่น สารละลายเกลือ น้ำเชื่อม น้ำตาล ผงชูรส น้ำกลั่นบริสุทธิ์ เป็นต้น หลังจากที่น้องๆ เรียนรู้ชนิดของกรดและเบส เมื่อใช้ความเป็นกรดเบสในการแบ่งสาร สามารถแบ่งออกเป็นสามประเภท กรด เบส และกลาง ต่อไปมารู้จักกับ indicator